โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคัน ก็ถือได้ว่าเป็นชุดแต่งยานแม่อีกหนึ่งลำนะครับ ที่เรา ทำการจัดแต่งเพื่อที่จะขึ้นไปท่องเที่ยวชั้นบรรยากาศของโลก นี่ เต็มเต็ม ดูแบบบึกบึกดูเต็มเต็ม แน่นแน่นนะครับผมเป็น Forza 350 เพื่อน ตัวใหม่ล่าสุดปี 2023 สีนี้เป็นสีแดงเลือดหมู นะครับ ถ้ามองแบบแสงสว่างสว่างมันออกแนวน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แต่ถ้ามองในแสงแบบเรียกว่าลำไรลำไรก็จะดูเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ สวยเลยทีเดียวสำหรับสีตัวนี้ นี่ นะครับ โอเคสำหรับชุดแต่ง นะครับ คันนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นชุดแต่งแบบ Grand Touring อีก1เซต นะครับสำหรับคันนี้จะใส่อะไรกันไปบ้าง เรามาไล่เรียงกันดูนิดนึงนะครับไล่เรียงกันเลยกล้องกล้องกล้อง นะครับ แป๊บนึง สำหรับคันนี้จะใส่อะไรกันไปบ้างนะครับ ก็ไล่เรียงกันเลยนะครับ จากส่วนด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ส่วนด้านหน้า ชิลหน้า GIVI ITALY นะครับ ตัวนี้เป็นงาน GIVI ITALY สวยๆกริบๆเนียบๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับชิลเดิมนะครับ เขาจะสูงกว่าชิลเดิมเนี่ยประมาณ 10 เซนนั้นด้วยนะ ใสกริบกริบนะครับ เวลาที่เรานั่งผมสูง 165 นะครับ เวลานั่งแล้วเนี่ยสามารถที่จะมองทะลุชิลได้เลย นี่ฮะมองทะลุชิลใสๆกริบๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัวชิลเนี่ยนะครับเขาจะเข้ารูปมาแล้วก็ขึ้นฉีกขึ้นรูปแล้วก็มีลักษณะเป็นคล้ายๆโครงนะครับ เป็นคล้ายๆโครงทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อนะครับทำเป็นปีกตัดลมออกด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ช่วยลดอาการลมหวน นะครับ ลมหวนที่จะมาเปิดเสื้อเปิดพุงของพวกเรานั่นเองนะครับ เวลาขับขี่ติดตั้งแล้วสามารถที่จะเอาชิลขึ้นลงได้แบบปกติเลย นี่ฮะ ปกติถือว่าปกติเลย รายการถัดมามาดูด้านหน้ากันนิดนึงครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ถือเป็น อุปกรณ์จำเป็นสำหรับนักเดินทางสายเดินทางนะครับ ก็คือเป็น ชิ้นนี้เราเรียกว่าบาร์หลังชิลนะครับ ตัวบาร์หลังชิลตัวนี้เป็นงานตรงรุ่นของ Forza 350 นะครับ 300 ปี 2017 2018 19 ใส่ไม่ได้นะครับ ต้องสั่ง 300 ตรงรุ่น ตัวที่ 350 ใส่ได้ ใส่ได้จนถึงปีปัจจุบันก็คือ 2023 เวอร์ชัน2023 นะครับ เมื่อมีบาร์หลังชิลแล้วนะครับ เราก็มีพื้นที่ในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราติดตั้งนะครับ ก็คือตัว Quad Lock ตัวนี้เป็นชุด Quad Lock นะครับเป็นชุด Quad Lock เป็น motorcycle bar mount นะครับสามารถที่จะจับที่ตัวบาร์ได้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งตัว ชิ้นนี้เราเรียกว่ากันสั่น นะครับ ติดตั้งกันสั่นให้เรียบร้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าติดตั้งแล้วโทรศัพท์จะไม่สั่นนะครับมันยังสั่นเหมือนเดิมเพราะไอ้ที่มันสั่นเกิดจากตัว ความบางของตัวบาร์หลังชิวนะครับแล้วก็จุดที่ตำแหน่งที่เขายึดเกาะมันเป็นพลาสติกเพราะฉะนั้นทำยังไงก็สั่นนะครับแต่การสั่นในที่นี้จะช่วยเรื่องของการป้องกันตัวโทรศัพท์ไม่ให้มันสั่นมากเกินไปแล้วมันจะไปทำร้ายตัวเซ็นเซอร์ของกล้องโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักโทรศัพท์แล้วก็ยี่ห้อโทรศัพท์นะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยเป็น Quad Lock ตัวนี้ตัวใหญ่ๆที่เห็นเนี่ยนะครับเป็น wireless charger ของQuad Lock ก็เลยตรงรุ่นนะครับสามารถติดตั้งและสั่งเพิ่มเติมได้นะครับติดตั้งตัวบาร์ก่อนนะครับบาร์ motorcycle bar mount ก่อนแล้วก็ใส่ตัวกันสั่นแล้วจึงใส่ตัว wireless charge ของ Quad Lock เป็นจบงานนะครับแล้วก็ที่ตัวโทรศัพท์ก็จะมีหลังเคสนะครับก็จะมีตัว universal adapter ไปแปะหลังเคสเพื่อที่จะเอาโทรศัพท์มาหมุนล็อกแบบนี้นั่นเอง อ่ะ ถัดมาครับเป็นสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์สำหรับ ไฟสปอตไลท์นะครับ สำหรับคันนี้เลือกติดตั้งไฟ OAK Premium 60 วัตต์นะครับเป็นทรงกลม นะครับตัวนี้ 60 วัตต์ทรงกลมเนี่ยจะมาพร้อมฟิลเตอร์แสงเหลือง นะครับสามารถถอดฟิลเตอร์ออกมาได้นะครับแสงของกลมจะเป็นแสงขาวโดยปกตินะครับแล้วก็ให้ฟิลเตอร์มาด้วยแบบนี้นะครับสามารถที่จะถอดออกมาทำความสะอาดได้ นี่ครับ ติดตั้งอยู่บนตัว Crash Bar Crash Bar ตัวนี้เป็นงานของ SRC นะครับ ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่างานของ SRC ณวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
นี่น่าจะวันที่ 10 11
11 11 11 ธันวานะ11ธันวาเนี่ยงานตรงรุ่นของSRC ของปี 2023 เนี่ยซึ่งมันกว้างขึ้นจากปี 2022 หน้าเขาจะกว้างขึ้นบริเวณนี้นะครับจะยังไม่เสร็จนะตอนนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราเอาตัวของปี 2020-22 เนี่ยมา modify โดยการเพิ่ม ตัวบูธตรงกลางเข้าไปนะครับทางร้านเราสามารถจัดทำให้ได้แต่มันต้องใช้เวลาและต้องจอดรถนะครับถ้าใครใจเย็นและรอได้เนี่ยแนะนำให้รอของตรงรุ่นปี 2023 ซึ่งใกล้จะเสร็จแล้วนะครับโรงงาน SRC ก็จะประกาศเร็วๆวันนี้นี่ครับ ตัวไฟสปอตไลท์นะครับของตัว OAK เนี่ยนะครับมี step นะครับเป็น step 3 step นะครับอันนี้กระพริบเร็ว นะครับกระพริบแยกซ้ายขวาแบบนี้ครับ นี่แล้วก็เป็นการเปิดไฟ standby แบบค้างแบบนี้นะครับตัวสปอตไลท์นะครับ60 วัตต์สปอตไลท์60 วัตต์ติดตั้งเรียบร้อยเดินสายเดินเข้างานเรียบร้อยเลยนะครับผมอ่ะ ถัดมายังอยู่บนบริเวณคอนโซลนะครับ ก็คือเป็นชุดอะแดปเตอร์ที่วางแก้วนี่ชิ้นนี้เราเรียกว่าอะแดปเตอร์ที่วางแก้วชิ้นนี้นะครับ ติดตั้งแล้วเนี่ยจะมีมาให้บูทมาให้นะครับ แล้วก็น็อตสแตนเลสแท้ๆเป็นความยาวพิเศษนะครับ เราทำให้มันตรงรุ่น Forza 350 Forza 300 ปี 2018-19 ใส่ได้นะครับ แล้วก็ ชิ้นนี้เราเรียกว่าที่วางแก้วแบบปรับระดับ มันสามารถที่จะปรับระดับเข้าออกนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์นักเดินทางมากๆไล่เรียงลงมานิดนึง crash bar เราเล่าไปแล้วนะครับ ชิ้นนี้นะครับเราเรียกว่าแกน slope ล้อหน้างานนี้เป็นงานของ GTR มาดูด้านนี้ครับ นะครับ เมื่อมันมี crash bar แล้วเนี่ยนะ อีกชิ้นหนึ่งที่เราแนะนำว่าให้สั่งซื้อพร้อมกันไปเลยแล้วใส่พร้อมกันไปเลยก็คือตัวแผ่นพื้นวางเท้านะครับ แผ่นพื้นวางเท้าที่วางแล้วมันดูเข้ากันดี แล้วก็ดูไม่เกินนะครับ ก็ถือว่าเป็นGTR เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เราแนะนำมากๆนะครับ แผ่นพื้นวางเท้า GTR เขากัดลายมาให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้มันลื่นนะครับนี่ฮะดีไซน์ของ GTR เขานะครับ แล้วก็เมื่อติดตั้งคู่กันกับตัว Crash Bar ของ SRC เนี่ยเราได้ทำการเว้าสไลด์ นะครับ ตัว กันชนของ GTR ตัวนี้ฮะเนี่ยเราได้ทำการสไลด์หลบให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถติดตั้งด้วยกันได้นะครับ ถัดมาครับชิ้นนี้นะครับ เราเรียกว่าตีนเป็ดนะครับตีนเป็ดหรือแผ่นรองขาตั้งข้าง งานหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นแนวออกแนว adventure นิดๆนะครับ เป็นงานของ Revolution สามารถใส่ได้ทั้ง Forza 350 แล้วก็ ADV 350 นะครับ ถัดมาตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วย นะครับ ตัวครอบเขี่ย ขาตั้งข้าง มีแล้วเนี่ยชีวิตเราก็ดีขึ้นเขี่ยง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็ระวังได้ง่ายขึ้น เพราะมันชัดเจนแล้วมันเด่นขึ้น นะฮะ ครอบเขี่ยขาตั้งข้าง ครับ ไล่มาไล่มาไล่มา มาถึงพระเอกของงานอ่ะพระเอกของงานก็แล้วกันลองพระเอกเอารองพระเอกก่อนเดี๋ยวไปพระเอกของงานรองพระเอกก่อนก็คือตัวโช้คหลังนะครับ ชุดโช้คหลัง Öhlins นะครับตรงรุ่น Forza 350ในสเปค 350 กับ 3 ปี 2000ก่อนปี 2 ปีตั้งแต่ปี 2020 21 22 นะครับจนถึงปี 2023 เวอร์ชันใหม่ใส่กันได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรต้องดัดแปลงเลยนะครับ ความสูง 430 มิลลิเมตรมีจุดตำแหน่งปรับให้ได้ 3 จุดนะครับ มีปรับ preload นะครับ ปรับ compression และก็ปรับ rebound นะครับ ติดตั้งแล้วก็จะดูหรูหราขึ้นมาประมาณ 7-8 เบอร์เลยทีเดียวสำหรับ Öhlins นะครับ ตัว ล็อกโช้คกันขโมยนะครับ ก็เป็นถือเป็นของจำเป็นไปแล้วในยุคนี้ถ้าเราเวลาที่เราใส่โช้คแต่งนะเพื่อนนะอ่ะอีกจุดที่สำคัญถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยก็คือ แต่มันมองไม่เห็นนะมันมองไม่เห็น นะครับ ก็จะเป็น เรียกว่าสปริงโช้คก็แล้วกันนะครับ มันจะเป็นชุด kit สปริงโช้คอัปเกรดนะครับ ชุดนี้คันนี้นะครับเลือกใช้ของ Öhlins เช่นกันนะครับ ก็เราจะทำการเปลี่ยน setup ในส่วนของตัวสปริงด้านใน จะไม่เห็นมองไม่เห็นนะเพื่อนนะ มันเป็นข้างในนะครับ เราต้องทำการเอาตัวถอดเอาโช้คคู่หน้าเนี่ยออกไป แล้วไปอัดน้ำมันใหม่ น้ำมันที่เราใช้ให้กับคันนี้ก็เป็นน้ำมัน Öhlins เช่นกัน โอเคแล้วก็มาที่พระเอกของงาน นะครับพระเอกของงานก็จะเป็นชุดกล่อง3ใบ นะครับจากแบรนด์ของ SHAD นะครับเดิมทีเนี่ยลูกค้ามีตัว SHAD 48 อยู่แล้วนะครับที่เขาติดตั้งมาแล้วก็มาเติมในส่วนของตัวกล่องข้างนะครับ SHAD 48 นะ มันจะมีให้เลือกทั้งหมด2รุ่นด้วยกันรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่มีเราเรียกว่าเป็นฝาครอบนะนี่ฮะ ฝาครอบของเขาเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นฝาครอบงานนี้เราเรียกว่างานฝาครอบพิมพ์ลายเคฟล่า นะฮะพิมพ์ลายเคฟล่า ถ้าไม่มีฝาครอบก็จะถูกกว่านะครับโดยที่ยกชิ้นนี้ขึ้นเราก็จะเห็นเป็นฝาธรรมดาเนื้อวัสดุก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยในส่วนของตัวกล่องแชส48 สามารถที่จะจุหมวกกันน็อกได้2ใบนะครับพื้นที่ข้างในก็ ใช้งานได้ดีพอสมควรเลยครับในส่วนของกล่องข้าง ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เน้นเลยคือเน้นเดินทางเน้นท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ต้องการความจุในการ แบกสัมภาระออกเดินทางท่องเที่ยวในส่วนของความกว้างของเจ้าตัวแชทกล่องข้าง สเปคนี้นะครับเป็นแชทกล่องข้าง SS36 นะครับความจุข้างละ36 ลิตร ถามว่า36 ลิตรถ้าให้มองยังไงมันสามารถข้างหนึ่งอ่ะสามารถใส่หมวกกันน็อกได้ใบหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูว่าความกว้าง นะครับของกล่องข้าง เวลาวางปุ๊บ อยู่ที่ขอบ ไหนก็
ขอบพ่วงไง
เอาขอ บนูนนะขอบนูนนะขอบนูนประมาณนี้นะครับอยู่ที่123เซนติเมตร ความกว้างนะครับ123เซนติเมตรในขณะที่ส่วนที่กว้างที่สุด ของรถเราคือกระจก นะครับของรถเราคือกระจกคือ90เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราขับขี่ นะครับอาจจะต้องใช้ความเรียกว่าความชำนาญหน่อยละกันแต่ใช้ความชำนาญในการขับขี่แต่ถ้าการเป็นการเดินทางออกต่างจังหวัดก็สบายๆเลยทีเดียวครับ เวลาใช้งานตัวนี้เป็นกล่องข้างแบบเปิดฝาข้าง นะครับ ไขกุญแจครับ กดล็อกก่อนนะ ไขกุญแจ เปิดสลักตัวนี้ นี่ครับ นี่แล้วก็เปิดสลักออกนะครับลักษณะเป็นกล่องเปิดข้าง อ่ะตอบคำถามมีคำถามแป๊บนึงนะมีคำถามอีกนิดนึงว่า นี่ไม่ได้กดอยู่ใช่ไหม โอเค นะครับ มีคำถามว่ากรณีที่เราใส่สัมภาระเข้าไปแล้วเนี่ยมันของมันจะหล่นไหมของมันจะหกไหมมีทางเลือกสองทางคือเราถอดเอากล่องไปวางไว้ที่ห้องพักแล้วค่อยเปิดในลักษณะแนวนอน หรือเราใช้ถุงอะไรก็ได้ใส่ของก่อนแล้ววางเข้าไปนะครับ หรือนะครับเราจะใช้เป็น option ลักษณะตัวกระเป๋าข้างเขาเนี่ย อันนี้เป็นกระเป๋าบนนี่หว่าที่แปลกโอเค
ใช่ที่แปลก
ลักษณะของกระเป๋าเขาจะเป็นกระเป๋าตรงนี้เลยนะเพื่อนนะเป็นกระเป๋าตรงนี้เลยนะแต่เป็นความจุของแชทแท้เลยนะเป็นความจุที่ใส่ นะครับเป็นความจุที่ใส่ให้กับกระเป๋ากล่องข้างโดยเฉพาะ นะครับพอดีเลยนะตรงรุ่นนะครับเป็น option เสริมสามารถสั่งเพิ่มเติมได้ ในส่วนของตัวกล่องข้างอย่างที่บอกว่าฟีเจอร์ของเขาเนี่ยสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อก XL ก็คือหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้1ใบแบบนี้เลย นะครับแล้วมีสายรัดกันกระแทกมาให้แบบนี้ ชึบ นี่เลย ตัวกล่อง จะให้ชุดกุญแจสำรองมาอีก1ชุดเสริมนะครับเอาไว้ทำไมเอาไว้เปลี่ยนกล่องบนของแชทย้ำว่าของแชทนะซึ่งจำเป็นที่ว่ากล่องที่จะเปลี่ยนกุญแจเป็นชุดเดียวกันได้โดยใช้กุญแจดอกเดียวไข3ใบเนี่ยนะจะต้องเป็นกุญแจกล่องสีแดงกุญแจต้องเป็นสีแดงถ้าเป็นกุญแจรุ่นดอกดำใส่ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะนั้นจำเป็นต้องถือกุญแจ2ดอก อ่ะ เวลาล็อกปุ๊บ ปิดฝาครับ ถอดออกยังไงนะครับดึงมือจับขึ้นมาหลังจากปลดล็อกแล้วนะครับปุ๊บ แล้วก็ ยกสลักขึ้น นะครับ แล้วก็ดึงตัวกล่อง ขึ้นนิดนึงปุ๊บนี่เท่านี้เองฮะแล้วก็เอากล่องดันกล่องไปด้านหน้าทางด้านหลังรถชึบแบบนี้ ลักษณะการล็อกของเขาเนี่ย นะครับเขาจะต้องให้ตัวแง่งตัวนี้ครับมันเข้าล็อก ที่สายยึดตัวนี้ก่อนแล้วจึงทำการล็อก นะ ชุดเหล็กจะสอดเข้าไปแล้วก็ทำการล็อกจากด้านล่างแบบนี้ นะครับแร็ค 3P ดู นะครับจะดูไม่เกะกะแล้วก็ไม่ถือว่า ถ้าเราขี่รถเปล่าๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางนิดนึงถ้าเราขี่รถเปล่าๆโดยไม่มีกล่อง นี้ล็อกได้ไหม นี่ ครับจะสังเกตว่าตัวเฉพาะ rack เปล่าๆเนี่ย นะครับเฉพาะ rack เปล่าๆเนี่ยไม่เกินแฮนด์ไม่เกินกระจก ตอบโจทย์มากๆแล้วก็ อีกความพิเศษอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว rack ข้างชุดนี้เนี่ยสามารถที่จะนำตัวกล่องแชท23 ลิตรซึ่งเป็นกล่องแชทขนาดเล็กแบบเปิดฝาบนนะครับสามารถนำมาใส่ได้ด้วย นี่ อะแดปเตอร์ นะครับยึดกับตัว rack ที่เราเลือกใช้ให้กับลูกค้าคันนี้ก็จะเป็น rack ตัวRevolution นะครับใช้ยึดอยู่กับตัวกันตกของ Honda Forza 300 นะครับ มีค้ำหลังให้ นะครับกันตัวกล่องมันโคลงเคง เวลาเราใส่ครับ ยกสลัก นะครับเอาตัว สลักตัวนี้นะครับเข้าแง่งตัวนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ให้เหลี่ยมตัวล็อกตัวนี้ครับมันเข้ากับระหว่างนี้เข้ากับช่องระหว่างนี้ปึ๊บ แล้วก็ออกแรงกดนิดนึงครับปึ๊บ ถ้าเขาเข้าล็อกกันดีแล้วเราสามารถที่จะกดตัวนี้ลงได้เลยครับชุดล็อก ปึ๊บ ครับกดชุดล็อกตัวนี้ลงได้เลยปึ๊บนี่ นะครับผมปึ๊บแล้วก็ล็อกกุญแจนะครับอีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นกัน ปึ๊บ ยกตลับขึ้นก่อน ใส่ปึ๊บ ครับ เล็งให้เรียบร้อย เข้า
ง้างเลยก่อน
โอเค เข้าล็อกนะครับแล้วก็กดลงนิดนึง ครับ ปึ๊บ แล้วก็กดตัวนี้ล็อกลง ปึ๊บ ปิดมือจับลงล็อกกล่องครั้งก่อนออกเดินทางกุญแจเนี่ยจะให้มา2ดอก นะครับใช้แค่ดอกเดียว กุญแจขายปึ๊บ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ โอเคถือว่าตอบโจทย์นะครับแล้วก็เหมาะมากๆกับการเดินทางไกลเพราะคันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปเที่ยวลาว <laughs> นะครับไปเที่ยวลาวก่อนปีใหม่นี้นะครับมีแผนการเรียบร้อยแล้วก็ตั้งใจไว้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ Ride safe. Have fun with Lao trip.
Thank you.
You're welcome.